สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับติดธุระก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะครับ ก็อยากจะอัดคลิปมาให้พี่ๆสั้นๆนะครับ ก็คือภาพรวมในวันนี้ครับผมเซตเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาเนี่ยนิดๆหน่อยๆครับผมตรงนี้ยังไม่เป็นสัญญาณกลับตัวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีในการเด้งนะครับ ภาพรวมนะครับหากสัปดาห์นี้นะครับผมย้ำว่าสัปดาห์นี้นะครับ ปิดเหนือ หนึ่งสี่หกสาม ได้ แล้วก็สัปดาห์หน้าปิดเหนือได้อีกหนึ่งรอบ อันนี้เนี่ยจะเริ่มน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มันยังร่วงต่อหรือว่ามันยังหลุดลงต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูก่อนนะครับ จนกว่ามันจะกลับมายืนบริเวณนะครับ หนึ่งสี่หกสาม ตรงนี้ได้ครับผมค่อยว่ากันครับผม ถ้าเกิดว่ายืนไม่ได้ ปล่อยผ่านก่อนนะครับ ภาพรวมเซตวันนี้ไม่มีอะไรแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีในการเด้งนะครับ อาจจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อก็ได้ครับผม แต่ว่าในกรณีที่มันเด้งเนี่ยสำหรับใครที่ ติดดอยอยู่หรือว่าอะไรแบบนี้ผมจะหาจังหวะออกเนี่ยมันก็จะมีจังหวะให้ออกนั่นเองครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อใดก็ตามครับผมที่กราฟเนี่ยมันเข้าสู่โซน oversold แบบนี้ครับผมมันจะมีโอกาสดีดดีดมากดีดน้อยเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันดีดแน่ๆผมเห็นไหม มันจะดีดแน่ๆนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยลงมาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีโอกาสดีดไม่ว่าจะดีดขึ้นเพื่อลงต่อหรือว่าดีดแล้วกลับขึ้นเลย นะครับ ภาพรวมเซตประมาณนี้การบ้านของเราเป็นยังไงบ้างครับผมขณะที่เซตลงแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหากเราเลือกตัวที่เหนือกว่าเซตเนี่ยมันจะสามารถเขียวได้ในสภาวะที่เซตกลับตัวสมมติว่าเซตเนี่ยดึงขึ้นไอ้หุ้นพวกนี้มันจะเขียวเพราะว่าหุ้นที่ผม เอามาเป็นการบ้านให้พี่ๆครับผม มันเป็นขาขึ้นซะส่วนใหญ่นะครับ การบ้านเราเป็นไงบ้างครับผมสรุปคือเปิดมาสามวันนะครับจันทร์อังคารพุธ ตัวที่ไปนะครับคืออมตะ อมตะเนี่ยก็คือตาม setup เรานะครับลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบใช่ไหมถูกแต่ว่ามันอยู่ที่แนวรับใช่ไหมทุกคนดีดกลับขึ้นมายืนได้แสดงว่าไอเนี้ยผ่านครับผมส่วนตัวที่สองครับผมที่เป็นการบ้านของเมื่อวานนะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบอยู่นี่จุดนี้อยู่นี่แล้วก็แนวรับแรกอยู่นี่ ก็เด้งขึ้นไปครับผมประมาณ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นครับผมก็ต้องรอมันย่อใหม่นะครับก็จะเห็นว่าเมกาเนี่ยเขาจะมีนิสัยที่แปลกประหลาดนิดนึงครับผมปกติเนี่ยตัวอื่นเนี่ยจะลงมาใช่ไหมทุกคนจะลงมาปุ๊บแล้วค่อยเลี้ยวใช่ไหมแต่ว่าเมกาเนี่ย ถ้าเกิดว่าแตะแนวรับอะไรแบบนี้เนี่ยพี่ๆต้องอาจอาจจะต้องแบบซื้อเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันไม่ค่อยย่อดุดันเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ย เวลาเวลามันลงมาแนวรับแบบนี้พี่ๆอาจจะต้องแบบแย่ไม้นิดนึงจะเห็นว่าไอ้หุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะนั่นเองครับผมตัวที่สามเนี่ยเป็นฮาน่าครับผมฮาน่านะครับก็ อันที่จริงอ่ะแถวๆเนี้ยพี่ๆสามารถซื้อเป็นโซนได้นะครับแต่ว่าหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบตรงเลยครับผมแล้วก็วิ่งขึ้นไปหาแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามค่าเงินบาทครับผมสำหรับในส่วนของฮาน่านะครับเพราะว่าเขาขายของส่งออกเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับผมสวยครับผมตัวเนี้ยนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีมากครับผมก็โดนขายแรงมาใช่ไหมวันก่อนอะเมื่อวานอะวันเนี้ย ซื้อแรงเหมือนกันครับผมประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านนะครับแรงซื้อก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเคสนี้เราจะไม่ใช้เส้น อี เอ็ม เอ นะครับเพราะมันเป็น sideway นะครับก็คือ อี เอ็ม เอ วิ่งตัดกราฟแบบนี้มันเป็น sideway เราจะใช้แนวรับแนวต้านปกติซึ่งแนวรับของมันก็อยู่ณโซนบริเวณนี้เลยครับผมหากมีเขียวย้ำมาอีกเนี่ยเราอาจจะพิจารณาในการเข้าแล้วก็ถือขึ้นไปได้นะครับกรณีที่แบบว่าเออถ้าเซตดีดเนี่ย พี่เบียร์ก็จะได้กำไรไปด้วยนั่นเองครับผมแล้วก็ตัวถัดมาครับผมอมตะนะครับไม่ใช่อมตะ ดับเบิลยู เอช เอ ครับผม ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็เป็นทีมเดียวกันกับอมตะนั่นแหละครับผมอมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยมาด้วยกันนะครับก็ลงมาแตะแนวรับกับผมสองวันครับผมเนี่ยจันทร์ จันทร์อังคารพุธนะครับก็ยังยืนอยู่เหนือห้าบาทได้ครับผมดังนั้นเนี่ยแถวๆนี้ครับผมสามารถสอดซื้อได้ครับผมเนี่ยสอดซื้อได้ครับผมหลุดตรงเนี้ยก็ออกไปก่อนนะครับสำหรับในส่วนของ ดับเบิลยู เอช เอ ผมก็คือซื้อกรอบล่างไปขายกรอบบนง่ายๆขนาดนี้แล้วก็เข้าเงื่อนไขด้วยนะครับอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองครับผมแล้วก็ตัวถัดมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของธีมน้ำมันครับก็ย่อมาแต่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วดีดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแนวรับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับผมแนวรับไกลๆอยู่ตรงนี้แต่ว่าแนวรับใกล้ก็จะอยู่ณโซนบริเวณแถวๆนี้เลยครับนี่ อันนี้คือแนวรับใกล้นะครับก็ ลงมาจิ้มครับผมแล้วก็มีแรงซื้อสวนกลับขึ้นไปดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเข้าเนี่ยอาจจะต้องแบ่งสองไม้นะก็คือตรงนี้ เนี่ยบริเวณแถวๆสามเก้าห้าศูนย์เนี่ยหนึ่งไม้แล้วก็ ค่อยมาซื้อแถวๆนี้อีกหนึ่งไม้หลุดตรงนี้ครับผมหลุดตัวนี้ออกนะครับ หลุดตัวนี้ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจะไปต่อเนี่ยมันต้องไม่หลุดตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการบ้านเนาะคือที่ไม่เอามาเยอะทำไมผมถึงไม่เอามาเยอะใช่ไหมทุกคนเพราะว่าถ้าเอามาเยอะเนี่ยทุกคนจะไม่ได้โฟกัสแล้วโฟกัสมันจะหลุดกลายเป็นว่าทุกคนจะไม่ได้หุ้นตัวไหนเลยนะครับมันจะกลายเป็นว่าทุกคนไม่ได้หุ้นตัวไหนเลยเพราะว่ามัวแต่ไปเฝ้าตัวอื่นที่มันแบบยึกยักยึกยักอยู่นะครับเราจะเอาตัวที่มันแบบ ขึ้นมาก่อนเท่านั้นนะครับ ก็การบ้านวันนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่มีพอร์ตหุ้นก็เปิดพอร์ตกับทางช่องได้ครับผมทางช่องมีดีลกับโบรกเกอร์ Pi Security นะครับก็ค่าคอมถูกกว่าโบรกใหญ่ครึ่งนึงมีฟังก์ชันส่วนตัวต่างๆให้ใช้ส่วนใครอยากแก้ปัญหาแบบรวดเร็วจบนะครับผมมีคอร์สเรียนไว้ support ด้วยนะครับสำหรับใครที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้เนี่ยสามารถรับชมฟรีได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครแก้ด้วยตัวเองไม่ได้ครับผม ผมมีคอร์สเรียนไว้ support นะครับเรียนทั้งเทคนิคแล้วก็พื้นฐานครบจบในคอร์สเดียวครับผมทั้ง วี ไอ แล้วก็การเทรดหาเงินนะครับเพื่อให้ชัวร์ว่าพี่ๆเป็นแน่นะครับก็ผมแถมกลุ่มคัดหุ้นให้ฟรีอีกหนึ่งปีนะครับมีแผนการฝึกให้นะครับว่ามือใหม่ฝึกยังไงมือเก่าฝึกยังไงครับผมโดยที่ผมจะ train แบบส่วนตัวให้นะครับแล้วก็ mindset การลงทุนเนี่ยก็จะแบบศึกษาพฤติกรรมตามรายใหญ่ไปครับผมสมมติว่ารายใหญ่ขายแบบเนี้ยผมก็จะไม่ให้พี่ๆเทรดผมจะให้พี่ๆไปเทรดหุ้นตัวที่รายใหญ่เข้าเงินไปไหนผมจะพาพี่ๆไปตรงนั้นนะครับผมมี indicator แจกฟรีครับผมก็ อย่างที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีตรงนี้อยู่เห็นไหม มันจะบอกว่าเขียวหรือแดงเนี่ย เห็นไหมผม เห็นตัวที่ผมเอามาไหมครับผม เห็นตัวที่ผมเอามาไหม นะครับ มันเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับเห็นเห็นไหมมันเป็นสีเขียวหมดเลย นั่นหมายความว่า ตรงนี้พี่ๆจะได้ใช้ฟรีไปด้วยนั่นเองครับผมก็ราคาและโปรโมชั่นก็ตามนี้ผม ห้าพันสามร้อย บาทได้ทั้งหมดที่ว่ามาเลยครับผมรวมถึง indicator ด้วยนะครับ ก็ใครสนใจทักมาได้ที่ไลน์นี้นะครับผมส่วนใครที่แบบว่าสนใจหนังสือสอนแกะหุ้นครับผม อันนี้เป็นหนังสือเฉพาะสำหรับพี่ๆ วี ไอ ล้วนๆนะครับ ใครเป็น วี ไอ เพียว หนังสือเล่มนี้เนี่ยช่วยพี่ๆได้นะครับว่าซื้อตรงไหนบริหารเงินยังไงเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ในหนังสือเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีครับผมก็เป็น สอนคำนวณ Money Management นะครับว่าวางเงินยังไงอ่านงบเต็ม แล้วก็สรุปหุ้นภาพรวมว่าเป็นอย่างไรนะครับ ใครสนใจทักมาได้ที่ไลน์นี้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับที่ไม่มาไลฟ์เนี่ยผมติดธุระแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลมาอัปเดตเยอะด้วยนะครับ ก็เลยมาแบบเป็นคลิปดีกว่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับผม